สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ครับข้าวแลงเข้า ข้าวแลงนะครับวันนี้กินครับ เครื่องในใต้น้ำเพิ่นว่าครับเป็นแต่ว่าไก่ใต้น้ำเป็นเครื่องในพี่น้อง สูตรเดียวกันพี่น้องแค่เปลี่ยน วัตถุดิบครับ ครับ ขอจักจันครับ เจียวครับ อืม อืมครับ แล้วมีไข่ครับ โอ้ข้างในผมตับมันพี่น้อง อืม จักจันเลยครับ แกงครับผักติ้วสมๆพี่น้อง อืม ร้อนอ่อน ผักขนาดพี่น้องอืมนี่ เครื่องในครับเครื่องใน นี่ครับข้าวคั่วเอาพี่น้องข้าวคั่วได้แต่ว่า บางคนก็กินดิบได้พี่น้อง อืม กรอบๆครับ แล้วปลาแดกครับ อันบ่ปีออกกันเอามาโซ่เลยพี่น้องดิบเด้อนี่อันขัวผมอยู่ล่างครับ จุดแกงใส่ผักหวานครับ อืม อืม คำสุดท้ายพี่น้องพอแล้วมื้อ อืม โอ้มื้อนี้ พ่อพี่น้องพ่อตอนนี้ครับ ทำเขาบ่กินหลายพี่น้องมันสิ กินพอดีแซ่บพอดีอิ่มแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ฝาก พี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อนี้ก็ขอโทษขอให้พี่น้องสู่ทุกคนครับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินนะครับบ่สุภาพประการใด ครับต้องขอโทษด้วยพี่น้องผู้บ่กินจักกะจอกจักกะจันเป็นอาหารป่าครับของคนอีสาน มื้อนี้ฝาก พี่น้องไว้เท่านี้นะครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ